สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ วันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับเกมรถนะคะ ทุกคนมาเดี๋ยวนี้ มาลองเล่นกันนะคะ เดี๋ยวขอปรับเบ็ดก่อนเนาะทุกคนเนาะมาสามสิบละกันไป เพราะว่าช่วงนี้แบบว่าติดเกมรถอยู่นะคะ ทุกคนค่ะแบบว่ามันแจกดีไม่ไหวอะ่ะ แต่ต้องมารอดูวันนี้นะว่าจะดีอยู่ไหม <laughs> อุ้ยทุกคนได้อยู่ปะ เป็นไงเออหือดอกแรกบอกเลยได้มา สองพันสองร้อย นะคะ ดีทุกคนแบบเนี้ยชื่นอกชื่นใจ ลุ้นต่อนะคะลุ้นต่อ แน่แน่สวยประแจมาช่องแรกหน่อยสินั่นแหละ ยังไงโอ้ยทุกคน วิแต่ตัวคุณตัวคุณวิตัวคุณเยอะอยู่ โอ้ยทุกคนความไหลนี้ ไหลอีกได้ไหม อีกสิ สวยมากทุกคนคูณแปดไปเลย ได้มาห้าพันแปดโอ้โหปรบมือรัวๆนะคะปรบมือรัวๆเลย สุดยอดจริงๆทุกคนรถนี่ไม่เคยทำให้ผิดหวังจริงๆนะ มา ตื้อดึงอือหือ จัดหนักจัดเต็มนะคะทุกคนได้มาอีกเจ็ดร้อยนะ มาลุ้นต่อค่ะ ตื้อดึง สวยทุกคน แล้วตัวคูณ เอาเรื่อง ได้มาอีกหกร้อยนะคะทุกคนอันนี้เบ็ดสามสิบนะ มาหมุน ถุงมือ สวยงามค่ะทุกคนลั่นทุกดอกจริงๆอ่ะได้มาอีกแปดร้อย ลั่นดีมากอ่ะลั่นดีทุกดอก บอกเลยว่าตอนนี้ติดเกมรถนะคะทุกคนอ่ะเดี๋ยวขอเพิ่มเบ็ดหน่อยเนาะสักนิดไปห้าสิบ ดูหน่อยสิ อุ้ย สวยไหลอีกไหลอีกไหลอีก ไหลไปอีก เอาอีกทุกคนนะคูณเก้านะดอกนี้ ได้เท่าไหร่พันแปดโอ้โหทุกคน สุดยอดจริงๆ ชื่นอกชื่นใจนะคะทุกคนค่ะเจอแบบนี้ไปเนาะอุ้ย สุดยอดทุกคน คูณไปอีกคูณห้าโอ้โหดอกนี้บอกเลยว่า เป็นลม หกพันสามร้อย ทุกคนได้มา หกพันสามร้อย เลย อุ้ย คิมิโนโตะมากทุกคน อ่ะหมุนต่อ อืม ไปโอ้โห สองพันเจ็ดร้อย จ้าทุกคน สองพันเจ็ดร้อย ไปเลย อือหือ อ่ะหมุนต่อ ตื้อดึง ตื้อดึงประแจมาช่องแรก ประแจหุยประแจไม่มา อุ้ยแต่ก็ได้อยู่นะทุกคนสามพันหนึ่ง สามพันหนึ่ง สุด เดี๋ยวเพิ่มเบ็ดเลยแล้วกันทุกคนจังหวะนี้มันต้องเอาแล้ว <laughs> จังหวะนี้ต้องมาแล้วนะ อ่ะลองดูซิลองดูเบ็ดหนึ่งร้อยนะคะทุกคนค่ะ ว้าวคูณหกไปอีก ได้มาอีกสี่พันโอ้ทุกคนได้อยู่ได้อยู่เอาเรื่องเลย เบ็ดหนึ่งร้อยน่ารัก ว้าว โอ้โหทุกคนแทบล้างกระดาน ทุกคนดอกนี้จุกแน่นอนคูณเก้าด้วย แม่เจ้าได้มาสองหมื่นหกทุกคน สองหมื่นหกโอ้โห สุดยอดน่ารักมากน่ารักมากๆ แต่ละดอกบอกเลยโหดจัดทุกคน <laughs> แต่ละดอกคือโหดมากได้มาเจ็ดพันโอ้โห โอ้โหทุกคน ทุกคนต้องแบบว่าตั้งสตินะคะ มาเดี๋ยวเพิ่มเบ็ดอีกสองร้อยนะคะทุกคน ดูสีจะยังไง อุ้ย ทุกคน ดอกเดียวพอเลย สองร้อยดอกเดียวคือจอด ได้มาเลยสองหมื่นหนึ่งโอ้โหทุกคนค่ะ จะเป็นลมทุกคนจะเป็นลม อ่ะทุกคนวันนี้ก็ได้มาเยอะแล้วนะคะก็น่าจะพอแล้วเนาะทุกคนค่ะไปแล้วค่ะบ๊ายบาย